หากพูดถึงเรื่องสุขภาพเพศชาย หลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับ แต่หากเราจะประเมินเพื่อให้ลึกและละเอียดของสุขภาพเพศชายของเราเนี่ย มันต้องมีการตรวจเช็คนะครับ เพื่อประเมินถึงสาเหตุของความผิดปกติกับร่างกายของเรา หมอขอแนะนำโปรแกรมตรวจฮอร์โมนเพศชายนะครับ Hormone Check Up โปรแกรม ซึ่งสามารถตรวจเพื่อให้รู้และรักษาได้ตรงจุดครับ สำหรับโปรแกรมเช็คระดับฮอร์โมนเพศชาย Hormone Check Up จะทำการตรวจทั้งหมด สิบเอ็ด รายการนะครับ หนึ่ง ตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์ สอง ตรวจการทำงาน Thyroid Stimulating Hormone สาม ตรวจระดับฮอร์โมนจากต่อมหมวกไต สี่ ตรวจระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ห้า ตรวจระดับฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจน หก ตรวจระดับฮอร์โมนการเจริญพันธุ์ เจ็ด ตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมาก แปด ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด เก้า สแกนร่างกาย เก้า ระบบอย่างละเอียด สิบ วัดความดันหลอดเลือดทั้งร่างกาย สิบเอ็ด ตรวจเช็คสุขภาพน้องชาย โดยการตรวจบางรายการจะตรวจด้วยเครื่อง และในขั้นตอนสุดท้ายคนไข้จะได้พูดคุยกับหมอถึงผลการตรวจและวิเคราะห์รวมถึงแนะนำในการแก้ปัญหาให้ตรงจุดสำหรับท่านใดที่มีปัญหาสมรรถภาพทางเพศนะครับ ต้องการปรึกษาหรือเข้ามารับการรักษาสามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ